ฉันต้องสูญเสียสักเท่าไร ก็ยอมแค่เพียงขอให้ชีวิตฉันมีเธอ หากจะตายฉันก็ยอมยอมตายเพื่อเธอ
นี่ยายกล้าว นี่แกไม่ได้นอนทั้งคืนเพราะมัวแต่คิดเรื่องดาราน้อยใช่ไหมเนี่ย
กล้าทำใจลืมเรื่องนี้ไม่ได้จริงๆค่ะ
ถึงแกจะเป็นแม่เด็กคนนั้นจริงๆเนี่ยนะมันก็ช่วยอะไรไม่ได้นะนะยายกล้าว นี่มันผ่านมาเป็นพันๆปีแล้วนะแกถ้าทำใจไม่ได้เนี่ยฉันว่าแกเป็นบ้าแน่เลยรู้มา
กล้าก็แค่อยากรู้ค่ะว่าดาราน้อยไม่ได้ตายด้วยฝีมือของคนชั่ว
แล้วถ้าแกไม่รู้อะ
กล้าต้องรู้ค่ะ เพราะคุณนรสิงห์บอกว่าเรื่องนี้มันยังไม่จบ หรือว่าพี่วิกกี้ไม่อยากรู้ค่ะ ว่าตัวเองเคยทำอะไรไว้บ้าง
ฉันไม่เห็นอยากรู้อะไรเลย อดีตมันก็คืออดีตนะ ปัจจุบันกับอนาคตต่างหากที่มันสำคัญอะ
แต่ปัจจุบันก็เป็นผลมาจากอดีตนะคะถ้าเราเคยทำร้ายใครไว้ จิตใจเราจะสงบลงได้ยังไง
โอ้ย อะ ถ้างั้นนะ แกก็คงต้องภาวนาให้แผนที่จะพาคุณเพชรกับผู้กองพัดไปที่บ้านคุณนรสิงห์สำเร็จ
ไอ้พัด ฉันอยากให้แกไปกับฉันเดี๋ยวนี้เลย ฉันไม่ได้เบาะแสเกี่ยวกับข้อมูลคดีนี้มาอีกหนึ่งอย่าง
อะไรวะ ได้มายังไงตั้งแต่เมื่อไหร่ ทำไมแกไม่เอามาให้ฉันดู
ก็ผู้กองเนี่ยเพิ่งได้มาสดๆร้อนๆเลยครับ เนี่ยแหละบุคคลที่จะเอาผิดฆาตกรตัวจริง
ใครอะ
เฮ้ย แกต้องไปกับฉันเว้ย แล้วฉันก็อยากให้เพชรไปด้วย
แล้วทำไมคุณเพชรต้องไปด้วย
ก็คนนี้เขาอ้างว่าเขารู้จักคุณเพชรรู้จักดีซะด้วย แล้วก็รู้รายละเอียดในคืนเกิดเหตุหมดเลยนะ รู้ยิ่งกว่าไอ้แก้วกล้าที่ตายไปแล้วสิ กองครับ ถ้าเราจะปิดคดีนี้ให้จบ เอาแบบที่ไม่มีใครสามารถโต้แย้งเราได้เลยนะผมว่าเนี่ยแหละพยานปากสุดท้ายของเรา
คุณนรสิงห์สัญญาแล้วนะคะ ว่าถ้าพาสองคนนั้นมาได้ คุณนรสิงห์จะเล่าทุกอย่างให้ฟัง
เล่าแบบรวดเดียวจบเลยแล้วกันนะคะวิกกี้จะทนฟังค่ะ
ฉันว่าเธอคงไม่อยากจะมาที่นี่อีก
อยากมาสิคะวิกกี้อยากเจอหน้าคุณนรสิงห์นะคะแต่แค่ ไม่อยากคุยเรื่องอดีตอะค่ะมีเรื่องอื่นตั้งเยอะตั้งแยะนี่ค่ะที่เราคุยกันได้อะ แต่ที่วิกกี้อยากให้เล่ารวดเดียวจบก็แค่ กลัวน้องเป็นบ้าแค่นั้นเองอะค่ะ
ผู้กองไผ่กับพี่วิวจะต้องพาคุณเพชรกับผู้กองพัดมาได้แน่ๆค่ะ
ฉันจะรอดู
นรสิงห์ ฉันไม่รู้จักหรอกค่ะ นอกจากคนในบ้านนี้ ฉันก็ไม่รู้จักใครอีกเลย
แต่เขายืนยันนะครับ ว่าเขารู้จักกับคุณเพชร
เขาบอกเหรอคะว่าฉันเป็นฆาตกร ผู้กองถึงต้องมาเชิญตัวฉันไปพบเขา
ไม่ใช่อย่างนั้นหรอกครับ แต่เขาบอกว่าเขารู้เรื่องในคืนเกิดเหตุ ผมก็แค่อยากมาเชิญคุณเพชรไปฟังแล้วก็ช่วยยืนยัน เผื่อว่าเราจะได้มีข้อมูลที่เป็นประโยชน์ต่อรูปคดี
ฉันคิดว่าที่ผ่านมาพวกคุณทำงานกันอย่างหนัก น่าจะมีหลักฐานมากพอที่จะจับตัวฆาตกรไม่ผิดตัว ไม่คิดว่าจะต้องมาพึ่งพาคำพูดของผู้ชายคนนี้อีก
ไปเถอะครับคุณเพชร เพื่อพิสูจน์ความบริสุทธิ์ของตัวเอง คุณสมควรจะไป
แล้วถ้ามีคนอีกสิบคนอ้างว่ารู้จักฉันดี ฉันก็ต้องไปพิสูจน์ตัวเองกับทุกคนงั้นเหรอคะผู้กองพัด
ผมยืนยันนะครับว่านี่จะเป็นครั้งสุดท้าย เรากำลังจะส่งอภิวัตฟ้องศาล ถ้าผู้ชายคนนั้นให้การข้อมูลเลอะเทอะเขาได้ถูกจับตัวแน่ๆทีนี้ คดีนี้จะได้ปิดลงสักที
คุณต้องการให้คนสองคนมาฟังด้วยแต่ถ้าเกิดว่าคุณพัดกับคุณเพชรเขาไม่เชื่อล่ะคะ มันก็ไม่มีความหมายอะไรใช่ไหมคะ
แต่กับเกล้าเกล้าเชื่อนะคะเกล้าพร้อมจะฟังคุณทุกอย่างค่ะ
เธอกำลังกลัวว่าคนรักจะพาสองคนนั้นมาไม่ได้
ผู้กองไผ่ต้องพามาได้แน่ๆค่ะเพราะว่าเขาก็อยากรู้เรื่องมากพอๆกับเกล้า
งั้นก็ต้องรอ สำหรับฉัน คำว่ารอ มันยาวนานจนไม่มีที่สิ้นสุด
เพราะคุณคือคนบาป คุณคือต้นเหตุของทั้งหมด
ไอ้ไผ่ นี่มันบ้านไอ้นรสิงห์ ที่แกเคยพูดถึงใช่ไหม
คุณรู้สึกเหมือนที่ฉันรู้สึกไหมคะ ที่นี่มีคนที่เราไม่ควรเจอ
ไม่มีอะไรเพชรไม่ต้องกลัวนะ ผมอยู่กับคุณ ผมเคยเจอคุณมาก่อนหรือเปล่า
เคย นานมากแล้ว เธอด้วย
ฉันแน่ใจว่า ฉันไม่เคยเห็นคุณมาก่อน ฉันไม่รู้จักคุณ
ไผ่มันบอกว่าคุณรู้ความจริง ความจริงอะไร
ความจริงของฉันมันยาวนานมาก ลึกซึ้ง ขนาดที่หยั่งก้นบึ้งหัวใจของทุกคนในนี้
ไอ้ไผ่ นี่แกพาฉันไปเจอคนบ้าหรือไงวะ
ฟังฉันก่อนไอ้พัด ฉันมีเรื่องอยากจะขอร้องแก
คุณนรสิงห์รีบทำให้คุณเพชรกับผู้กองพัดเห็นอดีตสิคะ
อดีตอะไร ฉันไม่ต้องการเห็นอดีต
อดีตที่พวกคุณควรที่จะฟัง อดีตเมื่อพันปีก่อน และเป็นที่มาที่ไปของพวกเราทุกคน
เหลวไหลฉันจะกลับ
ยังกลับไม่ได้ค่ะคุณเพชร เราต้องขอความช่วยเหลือจากคุณ อยู่ที่นี่ฟังเรื่องจากผู้ชายคนนั้นก่อน
คุณจะใช้อำนาจหน้าที่กักขังหน่วงเหนี่ยวให้ฉันฟังเรื่องไร้สาระไม่ได้หรอก
ต้องเป็นเรื่องที่เกี่ยวกับความปรารถนาของตัวเองสินะ เธอถึงจะยอมเสียเวลาหยุดฟัง
แกพูดบ้าอะไร
พูดความจริงที่ไม่ว่ากี่พันปี ทุกคนก็หนีไม่พ้น จงมองให้ลึกกว่าหัวใจของตัวเอง จงมองให้รู้สึกถึงรอยเลือด คราบน้ำตาที่ร่วมก่อกันมา
ดาราน้อย
ดาราน้อย
โทสะ ความกระหายชัยชนะที่ต้องแลกด้วยชีวิตต่อชีวิต
แก
แกเป็นใคร
ลองถามตัวแกเองสิ ว่าแกเป็นใคร คนเลวที่มีแต่ความอาฆาต ฆ่าได้ทุกชีวิต ไม่เลือก แม้แต่ชีวิตน้อยๆ
ชีวิตนางเด็กนี่เป็นของข้า
องค์นรสิงห์สั่งให้ท่านไปเอาตัวมันมา ท่านเป็นแค่คนรับคำสั่ง วาเร เอาตัวไปอยู่ในกรง ชีวิตมันยังมีประโยชน์ จนกว่าเราจะได้ความลับจากวิหารศรีพิษยา
ถ้ามันยังตายไม่ได้ ข้าจะให้มันทรมานยิ่งกว่าตาย เดิมพันคือเวลาที่มันต้องอยู่ในกรงนี้ รอเวลาที่น้ำทะเลขึ้นมิดหัว
ไม่มีทางเลย ที่จะทำให้เจ้าบรรแสงยอมพูดว่าเอาตัวดาราน้อยไปไว้ที่ไหน
ข้ายอมแลกทุกอย่างแล้ว แต่ปันแสงกับอินยาปากแข็งไม่ปริปากสักคำ
ป่านนี้เด่นคนพวกนั้น จะทำอะไรลูกข้าบ้างก็ไม่รู้
ข้าเชื่อว่า ดาราน้อยยังไม่เป็นอะไร เมคา ไปตามเมืองมาดมาที่นี่
เจ้าปรันมาตามเราไปพบเดี๋ยวนี้
ข้าจะเข้าไปในหอขวัญเมือง นี่เองเหรอ พลังอำนาจที่คุ้มครองศรีพิษยา